ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณอยากทำอะไร หลายคนกำลังนอนสบายอยู่บนโซฟา และมีอีกหลายคนที่กำลังนอนทรมานอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล หลายคนกลัวที่จะทำบางอย่าง และก็มีอีกหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่อยากทำ หลายคนคิดว่าเวลานั้นมีเยอะ ในขณะที่อีกคนเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาที คุณเคยถามตัวเองแบบนี้หรือเปล่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะยังทำสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า ทุกเช้า สตีฟ จ็อบส์จะส่องกระจก และถามตัวเองด้วยคำถามนี้เสมอ เขาได้พูดสิ่งนี้ในงานจบการศึกษาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หลังจากที่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งตับอ่อน และกำลังจะตาย ที่สำคัญเขาพูดเรื่องนี้อย่างมีความสุขและยิ้มแย้ม ทำให้คำพูดนี้ของเขาทรงพลังมาก เพราะเป็นคำพูดจากคนที่กำลังจะได้ใช้ชีวิตเป็นวันสุดท้ายจริงๆ สิ่งที่ทำให้เขามีความสุข ทั้งๆที่เขาก็รู้ตัวว่าอีกไม่นานตัวเองกำลังจะจากโลกนี้ไป เป็นเพราะเขาได้ใช้เวลาที่มีอยู่ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ มีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เขาต้องการ อย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว เขาไม่ปล่อยให้เวลาที่เหลืออยู่ไร้ประโยชน์ เขาทำในสิ่งที่อยากทำจนถึงที่สุด ตอนนี้เราต้องกลับมาทบทวนตัวเองดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในทุกวันนี้ คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม ไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหม หรือเรากำลังมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราไม่ต้องการอยู่ คุณไม่รู้หรอกว่าเวลาที่กำลังนับถอยหลังของคุณจะหมดลงตอนไหน คุณยังโชคดีที่ยังมีเวลาอยู่ อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า จงเห็นค่าของมันนับตั้งแต่ตอนนี้ หรือไม่ก็รอให้เวลาที่คุณมีอยู่ใกล้หมดลง แล้วเพิ่งมารู้ตัวก็อาจจะสายเกินไปแล้วเยียเห็นคุณค่าของเวลาทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะเยียต้องเห็นตายายแม่ลุงป้าป่วยตายไปทีละคน เยียยังจำภาพที่ต้องไปส่งพวกเขาเข้าโรงพยาบาล เยียต้องเห็นครอบครัวของเยียนอนติดเตียง ลุกจากเตียงไม่ได้ เยียยังจำเสียงของยายที่เรียก เยียเอ้ย เยียเอ้ย มาช่วยยายที ทุกคนร้องเรียกให้ช่วย เพราะเขาลุกไม่ได้ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เยียอยู่กับพวกเขาทุกช่วงเวลา ตั้งแต่เริ่มป่วยแรกๆ ไปจนถึงวันเผาศพ คุณอยากเป็นเหมือนพวกเขาไหม ลองคิดดูว่าถ้าคุณต้องนอนติดเตียงโดยที่ยังไม่ทำอะไรที่อยากทำสักอย่างเดียว คุณจะรู้สึกยังไง คุณอยากให้มันเกิดขึ้นไหม ถ้าไม่อยาก คุณก็จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วค่ะ ไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากมี ชีวิตที่คุณต้องการ ตัวตนที่คุณอยากเป็น ธุรกิจที่คุณอยากทำ คือแบบไหน ถ้าคุณยังนอนติดโซฟาและไม่เห็นคุณค่าของเวลา อีกไม่นาน คุณอาจจะได้นอนติดเตียงที่โรงพยาบาลก็ได้ ลองถามตัวเองดูนะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณอยากทำอะไร